ไปที่ถนนในพื้นที่เชียงใหม่ให้คุณผู้ชมดูภาพก่อนก็แล้วกันและเดี๋ยวกลับมาเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นความปลอดภัยบนท้องถนนมันอยู่ตรงไหนไปถนนที่เชียงใหม่กันค่ะ นี่ คุณผู้ชมจะเห็นนะว่ารถกล้องหน้ารถคันนี้เขากำลังขับมาตามรถเก๋งคันหน้าและเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ วินาทีเฉียดตายของเจ้าของรถกล้องหน้ารถคันนี้
ครับ
ถนนเส้นนี้คือถนนนะคะรอยต่อเชียงใหม่เชียงรายในระหว่างนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมนี่
อุ้ย
รถกำลังขยับช่างภาพเราร้องอุ๊ยเลยอะ
ครับ
คือรถข้างหน้ากำลังขยับรถของคุณพี่นะคะที่ชื่อเอกก็กำลังจะขยับตามจังหวะนั้นเสาเข็มค่ะซึ่งเป็นเสาขนาดใหญ่ที่ใช้ทำถนนเนี่ยแหละฟาดลงมาแบบนี้เลย
โอ้ โอ้โหมันหนักเป็นตันเลยนะ
แล้วมันเฉียดคันหลังนิดเดียว
อ๋อ
แล้วเนี่ยเห็นไหมรถกำลังขยับแล้วรถคุณเอกก็ขยับตามด้วย
ครับ
เดชะบุญค่ะปลอดภัยมาได้เรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะที่งานตอกเสาเข็มเกาะกลางถนนหลวงหนึ่งหนึ่งแปดสายเชียงใหม่เชียงรายที่มีการก่อสร้างตรงแยกแม่ข่าวก่อนถึงแยกศาลเด็กเขาปิดช่องทางการจราจรสองช่องทางค่ะแล้ววางกรวยอำนวยความสะดวกเอาไว้หมดเลยคือให้รถเบี่ยงแบบนี้นะคะคนก็ขับมาด้วยความระมัดระวัง
อ่า
พี่เอกเจ้าของคลิปขับมาด้วยความระมัดระวังเพราะอะไรเพราะพี่เอกขับรถให้นายไม่ได้บอกว่าหน่วยราชการไหน
ครับ ครับ
พี่เอกเล่าแบบนี้พี่เอกบอกว่าผมกำลังจะไปส่งเจ้านายที่เป็นผู้บริหารของวิทยาลัยแห่งหนึ่งเรากำลังจะไปงานที่จังหวัดเชียงใหม่ งานมีชื่อว่า งานรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยความปลอดภัยบนท้องถนน
แต่เจอเหตุการณ์นี้บนท้องถนน
พี่เจอเองเลยจ้า
เสาน้ำหนักเนี่ยเกือบเกือบตันฮะสามสี่ร้อยกิโลอ่ะหล่นลงมานี่ถ้าเกิดโดนที่รถนี่ไม่รู้จะเป็นยังไง
ใช่ ใช่แล้วห่างจากหน้ารถพี่เขาไม่ถึงเมตรค่ะ
ครับ
พี่บอกว่าตัวพี่ขับรถผู้บริหารนั่งด้านหลังสองคนเป็นผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการเลยนะถ้าเกิดว่าเสามันโค่นลงมาไม่รู้ว่าใครจะได้รับบาดเจ็บบ้างที่เอามาโพสต์เนี่ยเพราะว่าต้องการให้เป็นอุทาหรณ์
โอ้
การรณรงค์ความปลอดภัยบนท้องถนนที่ตัวเองกำลังจะไปงานเนี่ยแหละฟังเสียงพี่เอกค่ะ
แต่พอขณะที่ออกรถมาถึงระหว่างทาง ก็ สังเกตว่ามีรถติด ก็ได้ชะลอทำการชะลอรถ ในช่วงจังหวะหนึ่งมี มีเหตุการณ์ ที่ว่า เสาเข็มได้ร่วงหล่นลงมาครับ
อืมจังหวะที่ที่ที่หล่นลงมานี่คือหน้ารถเราเลยใช่ไหมครับตอนนั้น
ใช่ครับห่างจากหน้ารถไม่ถึงเมตรครับ
ถือว่าฉิวเฉียดนะครับตอนนั้นนั่น
ใช่ครับ
แล้วมันมีเจ้าหน้าที่อะไรเขาติดต่อมาขอโทษอะไรไหมครับตอนนี้
ไม่มีครับที่ผมลงคลิปไปเพื่อแจ้งเตือนให้ผู้ที่ใช้รถ บนท้องถนนได้ รับทราบและให้เพิ่มความระมัดระวัง ในการใช้รถใช้ถนนครับ
นี่ไงอ่ะเขาอยากให้เป็นอุทาหรณ์ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะล่าสุดที่ช่างภาพนักข่าวของเราไปดูก็คือตอนนี้กั้นและกั้นหนักกว่าเดิมก็คืออย่าไปเฉียดมัน
ครับ อืม แม่แต่ล้มลงมาได้ยังไงฮะแล้วมันเฉียดแบบ
อืม น่ากลัวนะน่ากลัวน่ากลัว
ใช่คือถ้าเกิดพี่เขาเนี่ยเขาเขากำลังจะไปรับงานปริญญาลูกสาวด้วย
อืม
นะก็เหมือนกับลักษณะว่าโอเคเฉียดตายแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุจริงๆเนี่ยพี่เขาจะไปงานรับปริญญาลูกสาวไม่ได้ด้วยนี่ฮะแล้วก็มีทางเพจ
ค่ะ อืม ค่ะ
Facebook แขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่สองโพสต์ฮะ
ค่ะ
แต่ชาวเน็ตก็สงสัยว่าไม่มีคำขอโทษเลย
อืม
โพสต์บอกว่างานตอกเสาเข็มเกาะกลางถนนสายเชียงใหม่เชียงรายขออภัยในความไม่สะดวกเพราะต้องมีการอำนวยความสะดวกเรื่องจราจร
อ่ะ
แต่เหมือนกับไม่ได้โพสต์ลักษณะขอโทษว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกือบทำให้คนเนี่ยเดดสมอเร่
โอ้
นี่ฮะ
อ๋อค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ